สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มา นาเด้อ นานามานา ยามแลงก็แบบนี้แหละทุกคน ยามแลงก็แบบนี้แหละ สภาพ นี่กกมะขอ โพ้นกกมะขอ มาขอมาขอเด้อ มีแต่กกมัน มาชมบรรยากาศ ยามแลงเนาะ ในป่ากะ ต้นไม้สีสุบลุบสับลาบแล้ว แดงแล้ว มันหยังก็สิตายเบิดเลยบ่มีน้ำ มาเอาเฟืองมาเอาเฟือง เอาเฟืองมาเอาเฟือง เฟืองมาให้งัว ลูกชายขับรถ ซื้อรถมือสองค่ะทุกคนเอ้ย รถมือสองมีปัญญาซื้อหนึ่ง บ่มีปัญญาซื้อมือหนึ่งซื้อมือสองเอา แนมได้ขี่ สิถ้าขี่มือหนึ่งชาตินี้คือสิบ่ได้ขี่ดอก แพงแท้ๆรถก็ได้สี่ห้าหมื่น หาเงินนี่ตายสิเด้สี่ห้าหมื่น หอบเอาลูก บ่มีหญ้าให้งัวกินก็เอาเฟืองน่ะมาให้กิน มาเบิ่งหนองสระค่อย จกสระทุกคนเอ้ย เงี่ยเลย น้องสะ เมื่อยย่างนี่ก็ได้ ย่างมาแต่เที่ยงเอ้ยพู้นแหละ น้องสะน้องนั้นปลูกกล้วยปลูกหอยไข่ อันนี้เพิ่งจกเนาะ ปีหน้าสิมานอนนา มีเงินก็สิปลูกเถียงอยู่นี่แหละนี่ ถมไว้แล้วนี่ เป็นเผยเนาะสิบริจาคเงินให้ปลูกเถียงนี่เนาะ เผยสิบริจาคให้เด้เนาะ ปลูกเถียงนาน้อยนี่ นอนนี่ นอนเฝ้านาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บรรยากาศมันละดีแท้ทุกคนเลย มันเผยสิบริจาค ถ้าจีนบริจาค ถ้าจีนบริจาคกันทุกคนเลย เอาหอบเอาลูกเฟืองอ่ะ หอบเฟืองใส่รถ อืม อืม ยัดลง อืม นี่ยังโกนกกโงกอยู่นี่ นี่ นี่ยังโกนกกโงกอยู่นี่ทางหน้านี่
มาเนี่ย
ออกมาใส่อีกตั้งกอง บ่มีรถใหญ่ แล้วก็คนเอาแบบนี้แหละมาให้งัวเขากินยัดลงข้างหน้ามันน่ะมันโกนอยู่อ่ะเออ อืม ยัดลงเออ นั่นแหละ